สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล สาม ทุกคนนะคะ วันนี้หน่วยการเรียนรู้ของเราคือเทคโนโลยีการสื่อสาร ก่อนอื่นคุณครูจะฝึกเด็กๆอ่านคำคล้องจอง เครื่องมือสื่อสาร เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ วิทยุสื่อสารโดยการฟัง จดหมายนั้นเขียนบอกความในใจ โทรศัพท์ใช้พูดถึงกันได้ โทรทัศน์ให้ภาพเสียงชัดเจน เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะคะ คำคล้องจอง เครื่องมือสื่อสาร เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ วิทยุสื่อสารโดยการฟัง จดหมายนั้นเขียนบอกความในใจ โทรศัพท์ใช้พูดถึงกันได้ โทรทัศน์ให้ภาพเสียงชัดเจนเออ
เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การสื่อสารกันนะคะ
การสื่อสาร การสื่อสาร การสื่อสารคืออะไรนะ เด็กๆรู้หรือเปล่าคะ แอลองคิดดูนะ ว่าการสื่อสารเนี่ยคืออะไร เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะฮ่าภาพนี้คือคุณครูสอนให้กับเด็กๆใช่ไหมคะอ่าคุณครูสอนกับเด็กๆโดยใช้แผ่นภาพนั่นแหละค่ะ ก็คือการสื่อสารโดยการพูดคุย ติดต่อกันโดยมีตัวกลางในการสื่อสาร การสื่อสารก็คือการพูดคุย ติดต่อกันโดยมีตัวกลางในการสื่อสารการสื่อสารเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย ดูนะว้ายเด็กๆเห็นภาพอะไรคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เขาบอกว่าการสื่อสารเนี่ยก็ต้องมีเครื่องมือ ที่ใช้ในการสื่อสาร ภาพเมื่อสักครู่นี้เครื่องมือคืออะไรคะ ที่ทำให้เด็กๆได้ความรู้ก็คือแผ่นภาพ เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าเครื่องมือที่เยอะแยะมากมายเนี่ยมีอะไรกันบ้างอ่าการสื่อสารอันที่หนึ่งเลยก็คือเด็กๆเห็นรูปอะไรคะ จดหมายนั่นเองหนึ่งคือจดหมายเด็กๆพูดตามค่ะ จดหมายจดหมายคืออะไรคะ จดหมายคือสิ่งที่เราเป็นไงคะ เราเขียนข้อความลงในจดหมายแล้วไปส่งที่ไหนคะ ส่งที่ไปรษณีย์ สองค่ะ เครื่องมือสื่อสารอันที่สองเลยก็คือ คืออะไรนะ คือโทรศัพท์นั่นเอง ภาพนี้คือโทรศัพท์อะไรคะ โทรศัพท์สมัยก่อนใช่ไหมคะ ที่ได้ยินแต่เสียง อ่า นี่ก็ได้ยินแต่เสียง และนี่ทันสมัยเลยมีภาพด้วย ต่อมาค่ะ สามค่ะ คือคอมพิวเตอร์ อ่า คอมพิวเตอร์นี่เลย นี่เลย และก็นี่เลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันซิว่าการสื่อสารทั้งสามอย่าง เครื่องมือทั้งสามอย่างเนี่ย จะเป็นอย่างไร เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้แล้ว เราไปเรียนอันที่หนึ่งกันเลย อันที่หนึ่งคืออะไรคะ อันที่หนึ่ง เครื่องมือที่หนึ่งคือจดหมาย ไหนใครเห็น ใครเคยเห็นไปรษณีย์บ้างคะ นี่ ใครเคยเห็นซองไปรษณีย์บ้างคะ อ่ะ ซองนี่ ซองจดหมายแบบนี้ ใครเคยเห็นบ้าง อ่า ซองไปรษณีย์แบบนี้ แบบเป็นซองไว้ส่งเป็นเอกสารนะ จะมีชื่อผู้ส่งตรงนี้ ชื่อผู้รับตรงนี้ เด็กๆอยากส่งไปหาใคร เด็กๆต้องเขียนที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ ใส่ซองเป็นเอกสาร แต่ถ้าใส่กล่องล่ะ ใส่กล่องเยอะๆ เป็นขนมของกินของใช้สามารถส่งไปได้เลย เมื่อเราส่งไปเราไปที่ไปรษณีย์หรือว่าทุกวันนี้จะมีเคอรี่ มีแฟด มี เจ แอนด์ ที มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ จากนั้นบุรุษไปรษณีย์ก็จะเอาจดหมายของเราเนี่ย หรือว่าพัสดุของเราเนี่ย ไปให้ถึงผู้รับเลยเย้ เด็กๆคนไหนเคยส่งจดหมายบ้างนะ ต่อมาค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารยกมาให้เด็กๆดู อุ๊ย เอ้ย เขินจังเลย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โทรศัพท์ที่มีสายแบบนี้ บ้านใครมีนะ หรือเป็นโทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์แบบนี้ เห็นได้ยินแต่เสียง เป็นการสื่อสารทางเดียวคือทางเสียง อ่า จดหมายเป็นการสื่อสารทางตัวหนังสือ โทรศัพท์เป็นการสื่อสารทางเดียวเหมือนกันคือทางเสียงใช่ไหมคะ จด อ่า โทรศัพท์แบบสายเป็นได้แค่ฟังเสียงต่อมา โทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน อ่า แบบสมาร์ทโฟนเนี่ยจะเป็นโทรศัพท์ที่ทันสมัยแล้ว จะเห็นอะไรคะ อ่า คุยได้ ได้ยินเสียงแล้วก็เห็นหน้าได้เหมือนที่เคยวิดีโอคอลไปหาเด็กๆใช่ไหมคะ แหม นี่แหละ เป็นการสื่อสารที่เห็นทั้งใบหน้า และเห็นอะไรอีกคะ เห็นสี ได้ยินเสียงและเห็นใบหน้า นี่เลยอันนี้ก็สมาร์ทโฟน นอกจากจะได้ยินเสียงได้เห็นใบหน้า เขายังสามารถคุยกันได้ด้วยนะ เหมือนที่เด็กๆส่งภาพมาทุกๆวันทุกๆวันครูก็ตบมือให้เลย ต่อมาค่ะ อุ๊ย อันนี้ก็ สมาร์ทโฟนที่เห็นหน้ากันใช่ไหมคะแหมเหมือนกับเด็กๆที่วิดีโอคอลไปหาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าหาเพื่อนๆใช่ไหมคะ ต่อมาเครื่องมือต่อมาค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์มีแบบหลากหลายชนิดเลย แบบที่หนึ่งคือ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะบ้านใครมีนะ คอมพิวเตอร์เนี่ยเด็กๆค่ะเอาไว้ทำอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ มันพับได้ด้วย แล้วก็ยกไปได้ด้วย โน้ตบุ๊ก ต่อมาคืออะไรเด็กๆมีหรือเปล่านะ อันนี้จะเล็กมานิดนึง อ่า แท็บเล็ตนั่นเองค่ะ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ย เอาไว้ทำงานที่เป็นเอกสารเยอะๆเลย นี่เห็นไหมคะ คุณครูอ่ะ คุณครูคนนี้คุณครูผู้ชายคนนี้ทำงานที่คอมพิวเตอร์ ทำงานเอกสารเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ ใช้สำหรับทำงานเอกสาร ทำแบบฝึกหัดให้เด็กๆ โทรหาเด็กๆก็ได้ โต้ตอบกันได้ ส่งอีเมล เห็นหน้าทำได้หลากหลายอย่างเลย นี่เลยเห็นไหมคะ คุยแชทก็ได้ วิดีโอคอลก็ได้ พิมพ์งานก็ได้ นี่เลยเหมือนคุณครูเสื้อสีชมพูคนนี้เลย ต่อมาแท็บเล็ตนะ แท็บเล็ต แท็บเล็ตก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่เล็กลงมานิดนึง เหมือนกับโทรศัพท์เลยแต่ใหญ่กว่าโทรศัพท์ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนิดนึง อ่า โทรได้เฉพาะวิดีโอคอล แต่โทรเบอร์ ยังไม่ได้นะ ถ้าไม่ใส่ซิมนะ สามารถ เล่นเกมได้ด้วย หรือว่าดูวิดีโอที่หน้าจอใหญ่ได้ด้วย คล้ายๆกับโทรศัพท์เลยอ่า เย้ เด็กๆเก่งมากๆเลย ไหนทบทวนหน่อยซิว่าการสื่อสารคืออะไร การสื่อสารคืออะไรคะ คือการพูดคุยกัน ติดต่อกัน โดยมีตัวกลางในการสื่อสาร เช่น เช่นอะไรนะ เช่นคุยโทรศัพท์ เย่เก่งมาก เช่น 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 อ่า เช่น พิมพ์หากัน เห็นหน้ากัน คุณครูสอนเด็กๆ อ่า นี่ก็คือการสื่อสารกันใช่ไหมคะ อ่า เอาละต่อไป ถึงเวลาแล้วที่ต้องเล่นเกมแสนสนุกเย่ เกมแสนสนุกวันนี้มีชื่อเกมว่าเรียงลำดับขนาดภาพจากเล็กไปหาใหญ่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 หา มีภาพอะไรต่อไปนี้ค่ะ อ่าภาพที่หนึ่ง ดูสีชมพูนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สามมา อ่ะเด็กๆจงเลือกภาพ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองและหมายเลขสาม ภาพไหนมีขนาดที่เล็กที่สุดคะอ่า หนึ่ง สองสามตอบค่ะ เย้
Wow.
ต่อมา ภาพไหน อันนี้เราตอบ เราตอบนี้ไปแล้วนะ เด็กๆตอบอันไหนไปแล้วคะ อ่าเด็กๆตอบอันนี้ไปแล้ว อ่ะต่อมา ต่อมาอันไหนคะอันไหนคะอันไหนคะอ่าอันไหนคะ อันไหนคะหนึ่งสองสามตอบค่ะ หมายเลขหมายเลข หมายเลขอะไรคะหมายเลขอะไรคะเอ๊ะเด็กๆตอบถูกหรือเปล่า หมายเลข หนึ่งนั่นเองเย้ หมายเลขหนึ่งนั่นเองเด็กๆเก่งมาก ต่อมา ต่อมาค่ะต่อมาต่อไปภาพที่ใหญ่ที่สุดก็คือหมายเลขอะไรคะ หมายเลข สองเย้ เยี่ยมมากๆเลยเยี่ยมมากๆเยี่ยมที่สุดเลย เอาล่ะอ่ะหน้าตอมอ่ะดูอีกหนึ่งรอบสิอีกหนึ่งรอบสิ อึ๊บ อึ๊บเย้ ต่อมาค่ะข้อที่สองอ่า นี่เลยเฮ้ย เอ้ยเอ้ย อ่าดูสิว่าภาพไหน เล็กไปหาใหญ่ภาพไหนคือภาพที่เล็กที่สุดคะ ภาพไหนคือภาพที่เล็กที่สุดคะเออเออเอ้ยเอ้ยหนึ่งสอง เด็กๆตอบนะเด็กๆตอบนะเด็กๆตอบนะ ภาพที่ภาพที่ ภาพที่เท่าไหร่คะ ภาพที่เท่าไหร่คะหนึ่งเย้ เด็กๆเก่งมากเลยอ่ะต่อมาข้อต่อมาภาพไหนคือภาพที่เล็กอีก ภาพที่เล็กอีกติ๊กตอกติ๊กตอกหนึ่งสองสามตอบค่ะเย้ ภาพที่สามและภาพสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ภาพที่ ภาพที่ภาพที่สองเด็กๆเก่งมากเลยเย้ ข้อต่อมาข้อต่อมา เขาบอกว่า อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะ อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะ เป็นภาพที่ใหญ่ไปหาภาพที่เล็ก ข้อที่หนึ่ง ข้อสอง และข้อสาม อุ้ย อันนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะเด็กเด็กๆมองดีๆนะคะ อันภาพหมายเลขไหนคือภาพที่ใหญ่ที่สุด หนึ่ง สองสามเด็กตอบค่ะ เย้ ตอบถูกไหมคะ ต่อมาภาพไหนภาพที่ใหญ่ ระหว่างหมายเลข หนึ่ง กับหมายเลขสอง อันไหนใหญ่กว่ากันคะ หมายเลข หมายเลข หมายเลขหนึ่ง เย้ และเล็กที่สุดเลยก็คือหมายเลขสอง เย้ เด็กๆเก่ง
มากเลย